สาวแอฟทักษอร คอมเมนต์แฟนคลับให้สู้ต่อและคิดถึงคนที่รักเราค่ะ จัดเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีชีวิตมรสุมให้ได้ฝ่าฟันกันมากมายสำหรับนางเอกสาวคนดังแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญค่ะที่ล่าสุดกว่าจะเข้มแข็งและยืนหนึ่งได้อย่างวันนี้ เธอต้องผ่านความเศร้าและต้องเพิ่มกำลังใจให้ตัวเองมาอย่างมากมายสำหรับสาวแอฟทักษอรเธอได้โพสต์ภาพโปรโมทเสื้อผ้าในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนทำเอาแฟนๆนั้นแห่คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าเธอทั้งสวยและเท่มากๆค่ะ ขณะที่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์อีกด้วยว่าทำไงพี่ถึงจะเข้มแข็งได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณแอฟคะ เก่งจริงๆ นับถือความเข้มแข็งนี้ พี่พยายามทุกวันแต่ก็มีแต่ความเครียดและความเศร้าซึ่งสาวแอฟก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบให้กำลังใจด้วยว่า สู้ๆนะคะ พลังมาจากความรักค่ะ รักตัวเอง รักครอบครัว รักคนที่เขารักเรา โดยผู้หญิงคนดังกล่าวก็ยังได้บอกอีกว่า พี่พยายามทุกวัน ทำไมคนเราเกิดมาต้องโกหกกัน น้องแอฟเป็นแรงบันดาลใจพี่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่เคยเจอน้องครั้งแรกเมื่อหลายปีก่อน ก็ยังจำได้ว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์ติดตัวไป ก็เลยอดถ่ายรูป รักนะคะ ขณะเดียวกันหากไปย้อนดูอินสตาแกรมของสาวแอฟก็จะเห็นได้ว่ามีชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์ในรูปของสาวแอฟถ่ายรูปตัวเอง ในทำนองเปิดประเด็นดราม่าเบาๆ ใครที่แย่งสามีคุณแอฟไปขอให้มันถูกทิ้งโดนหักอก แถมมีคนเข้ามาคอมเมนต์ผสมโรงอีกว่า หมอดูบอกว่าถ้าแต่งกันกิจการกับผู้ชายนั้นจะจุดๆๆโดยรายการบุ๋มปนัดดาค่ะ จากนั้นก็มีชาวเน็ตอีกรายเข้ามาเตือนสติว่าทำความเข้าใจนิดนะคะ ขอให้พื้นที่ ไอ จี ของแอฟเป็นเรื่องของแอฟและครอบครัว ตอนนี้มันมีคนจุดๆๆที่สร้างกระแสขึ้นมาด้วยการด่า และให้คนของตัวเองมาโยนว่าเป็นติ่งของแอฟด้วยการตอบกลับ ถ้าหากว่าคุณรักแอฟจริง อย่าใช้พื้นที่ใน ไอ จี แอฟเป็นการทำตัวเหมือนรักแล้วด่าอีกฝ่ายตามเกมให้ทัน การสร้างกระแสน่าสงสารจากการบูลลี่ ชงเอง น้ำตาเล็ดเอง ให้มันน่าสงสารจากการบูลลี่ ความเกลียดชังทำได้ด้วยวิธีง่ายๆก็คือ เลือกสนใจ ช่างหัวมัน ไม่ด่า ไม่กล่าวถึงใคร งานนี้ก็เลยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกว่า ใช่เลยค่ะ ตอนนี้เหมือนพยายามสร้างกระแสว่าโดนรุมด่าจากติ่งแอฟ ในความเข้าใจและเชื่อว่าคนที่รักแอฟจริง เป็น เอฟ ซี แอฟควรจะช่วยกันปกป้องเธอและลูกสาว อย่าให้ใครฉวยโอกาสสร้างกระแสใส่ร้ายคุณแอฟและ เอฟ ซี เลยนะ และก็มีคนมาเสริมคอมเมนต์อีกว่า จริงค่ะ คนที่เข้าไปด่าใน ไอ จี สงแฟนคลับฝั่งโน้นเขาก็คิดว่าคงจะเป็นแฟนคลับจากแม่แอฟเนี่ยแหละไปตามด่าระราน อิจฉาเขาทั้งๆที่สงลงอาหารกับแฟนที่เขาทำให้กิน บอกว่าแม่แอฟไม่ปรามแฟนคลับตัวเองบ้าง ซึ่งเราก็เป็นแฟนคลับพี่แอฟนะ ซึ่งเพิ่งมาติดตามแม่แอฟด้วย แต่จริงๆก็ไม่เคยที่จะคิดไปด่าฝั่งโน้นเลยบางทีบางกลุ่มที่ด่าเขาอาจจะไม่ชอบทั้งสองคนอยู่แล้วก็ได้ถึงไปด่าเขาก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับแม่แอฟจริงๆ แต่ทางนั้นด่าซะเสียเลย ถ้าแฟนคลับแม่แอฟเขาเลิก no สน no care นานแล้วจ้า อยากจะพิมพ์บอกแต่กลัวพวกเขารุมด่าเราละเพีย งานนี้เรียกได้ว่าคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะดุเดือดค่ะ แต่สาวแอฟเองก็ยังไม่ได้มาตอบกลับหรือตอบโต้แต่อย่างใด อย่างไรก็ตามก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวแอฟพร้อมกับลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องปีใหม่ด้วยค่ะ